กลางการเดินทางของกรุงเทพมหานครยาวนานเกือบเดือนนะครับก่อนที่จะยุบไปรวมกับเวทีที่สวนลุมพินีในวันนี้ทำให้ร้านอาหารหลายร้านในพื้นที่นี้นะครับไม่มีลูกค้าขาประจำมาอุดหนุนกันแน่นร้านเหมือนเช่นเคยเพราะกังวลกับความปลอดภัยจนไม่กล้าเข้ามาในพื้นที่เมื่อกปปส.ยุติการชุมนุมในพื้นที่นี้จึงกลายเป็นความหวังของคนหาเช้ากินค่ำที่จะกลับมาลืมตาอ้าปากเพื่อความอยู่รอดอีกครั้งชิปโฟกัสเรื่องนี้กับคุณพิมยาดาภัตรีพีรากรครับ
ร้านข้าวมันไก่ที่อยู่บนเกาะราชวิถี ย่านอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ซึ่งอยู่ใกล้กับพื้นที่การชุมนุมของกลุ่มกปปส.ไม่มีลูกค้าแวะเวียนเข้ามาอุดหนุนจนแน่นร้านเหมือนช่วงสถานการณ์ปกติ เพราะตั้งแต่กลุ่มผู้ชุมนุมกปปส.มาปักหลักชุมนุมยึดพื้นที่ศูนย์กลางการเดินทางนานร่วมเดือน ก็ทำให้ลูกค้าหนีหาย รายได้ที่เคยรับไม่ต่ำกว่า 20,000 บาทต่อวัน ตอนนี้เหลือเพียงแค่หลักพันบาท
ช่วงไหนคะพี่ตอนปกติ
ตั้งแต่เช้าเลยอะค่ะตั้งแต่6 โมงเลยลูกค้าจะเข้ามานั่งละ สับตั้งแต่6 โมงจนเที่ยงนี้ก็ไม่ แต่ปกติแล้วมันจะไม่ค่อยได้อยู่เฉยๆนะคะแต่ตอนนี้ตั้งแต่6 โมงยังไม่ได้สับเลย <laughs> ต้องรอ6 โมง ไปถึง7-8 โมงเนี่ยลูกค้าถึงจะเข้าร้าน
ของลดลงไหม
ก็ลดลงเยอะเลยนะคะเพราะว่าวันเหมือนกับวันนี้ยังไม่ถึง5,000เลยเนี่ยแย่มากเลย <laughs> ไม่พอหรอกค่ะ <laughs> ค่ะ เพราะว่าแย่มากเลยตอนเนี้ยรายได้แย่มากเลยค่ะ
นอกจากร้านข้าวมันไก่ได้รับผลกระทบจากการชุมนุมแล้ว ลูกค้าที่เป็นผู้ป่วยโรงพยาบาลราชวิถี ปกติจะมาอุดหนุนซื้อไปเป็นของเยี่ยมไข้ประจำ ก็ได้รับผลกระทบจากการเดินทางที่ไม่สะดวก และยังต้องวางแผนเผื่อเวลาออกจากบ้านมาพบแพทย์เป็นชั่วโมงชั่วโมง ก่อนเวลาที่แพทย์นัดหมายไว้
ตี 5นัด8 โมง ก็มาทันนะเลย8 โมง นิดๆค่ะ แต่ก็หมอเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาก็รู้
ส่วนลูกค้าประจำที่เคยแวะเวียนเข้ามาซื้อข้าวมันไก่รับประทานทุกวัน ก็หวาดกลัวเหตุร้ายที่ไม่สามารถคาดเดาได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในแต่ละวัน ก็หนีหายไปหมด มีเพียงลูกค้าขาจรที่นานๆจะหลงเข้ามา
ที่เดินผ่านไปผ่านมาก็น้อยนะคะ
แล้วลูกค้าส่วนใหญ่ที่ขายนี่เป็นลูกค้าจากไหนคะ
ลูกค้าจะมาหาหมอบ้าง แล้วก็คนที่ไปทำงานบ้างอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไม่มาแล้วค่ะ ไม่เข้าแล้วค่ะ เพราะว่าเขากลัว <laughs>
ขณะที่สถานการณ์การชุมนุมของกลุ่มกปปส.ยังคงดำเนินต่อไป แม่ค้าและลูกค้าที่ล้วนไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง แต่ก็ต้องพลอยได้รับผลกระทบที่เกิดขึ้น ไม่เพียงทำให้รายได้ลดลง แต่ยังสร้างความกังวลใจต่อความปลอดภัยทั้งในชีวิตและทรัพย์สิน การยุติการชุมนุมที่บริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ และบริเวณ5แยกลาดพร้าวของกลุ่มกปปส.จึงกลายเป็นความหวังของคนหาเช้ากินค่ำที่จะกลับมาลืมตาอ้าปากเพื่อความอยู่รอดของคนในพื้นที่ได้อีกครั้ง